สวัสดีค่ะ วันนี้นำพระมาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำพระขรัวอีโต้นะคะ มาให้รับชมกันค่ะ ออกวัดราชบูรณะนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นโลงรัก นี่ค่ะ ปิดทองไว้ค่ะ งดงามมากค่ะองค์นี้ นี่ค่ะ พระขรัวอีโต้หรือเขาเรียกกันภาษาชาวบ้านว่า พระรอดเมืองใต้นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ พระรอดเมืองเหนือก็คือพระรอด ของจังหวัดลำพูนนะคะนี่แต่ถ้าเป็นพระรอดเมืองใต้ก็จะเป็นพระขรัวอีโต้เนี่ยแหละค่ะ นี่เลยค่ะ ออกวัดราชบูรณะค่ะ สวยสวยสวยงามมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ